ในระหว่างนี้เนาะ
อืม
จ้า
อืม
อืม
เว้าเรื่องดราม่าเนาะบอสข่อยก็อยากมาขอความรู้กับเจ้า ในฐานะที่ข่อยนี่เป็นคนที่แบบว่า ข่อยอ่อนต่อเรื่องแบบนี้เวลาข่อยเจออีหยังมาจังซี่ ตุ๊ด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 หนึ่งสองสามแบบนี้
อ่ะเท้าความก่อนเจอเรื่องอะไร
อืม
เท้าความ
ก็ไปเอ่ยถึงเออแบบดราม่านี่แหละเอาเขาว่าให้อะไรบ้างเออ
เออคำบอกว่าอย่าง
เมื่อนั้นไปถ่ายรูปกับแม่แพ้วผมบอกเลย
เราจะไม่เลยนะ
เราจะไม่เอ่ยถึง
ถ้าผู้ชื่อจะเอาหน้าออกก่อนว่า
โอเค เอา
เดี๋ยวเขาจะบอกข่าวว่า1 2 3 4
อ่ะโอเคมาเอาบิวไปให้สุดบิว
กูได้มาแต่ได้บอส
เออเออเออ
ตั้งสิกู
มึงกับกูอยู่ว่ากูกับเป็นแบบ feel ของกูไงกูจะวางไหน
เออเอาพูดแบบไทยก็ได้แบบกลางๆอ่ะเผื่อเขาไปทำ
เออ
อ่ะมันก็เป็นความ
ข่าว
โอเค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 
จริงนั่นแหละมันก็เป็นความจริงนั่นแหละ
นั่นแหละเนื่องจากที่ฉันอะไปถ่ายรูปกับฝั่งของ แม่แพรวใช่ไหมเออของแม่
พูดได้พูดได้
อืม
แพรวแล้วทีนี้อ่ะคืองานนั้นอ่ะมันเป็นงานที่ บอสเอตำนานคนอีสานใช่ไหมพี่เขาก็จ้างคือเขาเป็นแบบว่าคนให้งานคนให้อะไรเราตลอดซึ่งเราก็ไม่ได้ไปมี
รู้จักกันมาอยู่แล้ว
เออเราก็รู้จักพี่เขาอยู่แล้วแล้วเหมือนเขาไปเปิดร้านใหม่แล้วทีนี้อ่ะทางบอสเอกับแม่แพรวอะเขาก็เป็นพี่ฮักน้องฮักกันนั่นสินะเพื่อนเพื่อนกับไปร่วมแสดงความยินดีกันคือฝั่งนั้นเขาก็มาในร่วมแสดงความยินดีในฐานะที่เขาเป็นพี่น้อง
อืม
สนิทกัน
กัน
อืม
เราก็รู้จักกัน
เออแล้วทีนี้ส่วนเราอ่ะ ก็อย่างที่ฉันพูดกับเธอไม่ว่าจะหน้าไมค์หลังไมค์ฉันก็พูดกับเธออย่างนี้ว่า
อืม
ฉันกับ แม่แพรวจริงๆเป็นการวันนั้นอ่ะเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย
เธอ
นี่หลี
เธอโดนจ้างไปงาน
ใช่ฉันโดนจ้างไป
อ่ะ เออ
โดนจ้างไปงานเราก็ทำหน้าที่ใน part ของเราเนาะ
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้า ลูกค้าต้องการอะไรเราก็จัดให้ก็จะมีการร้องเพลงคู่กันหนึ่งสองสามอะไร
เพิ่นจ้างเนาะเพิ่นจ้าง
อ่า
ใช่
เพิ่น
จ้าง
เออแต่จริงๆถามว่าเป็นฝืนไปได้ไหมเราก็
จ้างเขาจ้าง
joy ๆอ่ะเราไปทำงานเรา joy ๆมาก
ไม่ได้มีปัญหาใคร
ไม่มีซึ่งฉันก็แบบว่าฉันก็ คือก่อนที่ฉันจะมาถึงทุกวันนี้ ไอ สิบมองว่าจากไหนต้นแบบหมอลองหมอลำเฮากับเบิงเออ
ไอดอลใช่
หลายคน
เฮากับเบิง
ใช่
เฮากับเบิงแม่บัวแม่แพ้วแม่แม่วัดตั้งสินะคือเรามี
อืม อืม
เธอกระจายหมอลำซิงอยู่แล้วนะ
พวก พวกท่านเป็นพวกพี่ๆเขาเป็นต้นแบบอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่เราได้เจอกันครั้งแรกด้วยฉันก็เลยแบบว่าจบงานเออฉันนี่แหละแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับแกเพราะว่าฉันไม่เคยเจอแกเลยนะอันนี้พูดจริงเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับแกแล้วก็แบบทำสทุกทุกดิบกันธรรมดาไม่ได้มีหยังมากกว่านั้นแล้วก็โพสต์ลงเพื่อว่าอะไรเราโพสต์รูปทุกคนแต่อาจจะไม่ถ้าจะไม่โพสต์รูปเขามันก็จะเป็นการแบบบ่ให้เกียรติเพื่อนหรือว่าเป็นอีหยังหรือเปล่าสิซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหากับพี่เขาหรือเราก็ไม่ได้มีปัญหากับใครเราก็โพสต์ลงตามปกติ
เป็นอะไรหรือเปล่า
TikTok เอาไปลงบัตรนี่แย่มาเดียวทำแบบนี้เหมือนร้านก๋วยจั๊บเงียบแน่ว่าท่านกูกับย่านว่าเขาก็อยากกูบอกว่ามากินของกูตัว
เออ ช่วยอะไรก๋วยจั๊บอีก
บาทนี่สัวทำ
ก๋วยจั๊บเกี่ยวอะไรมาด้วย
เออทำแบบนี้ก๋วยจั๊บเงียบแน่
เออ
แบบนี้ถ้าเรา สนิทกับใครแล้ว เหมือนแบบว่า ถ้าเราสนิทกับใครเหมือน ถ้าเพื่อนไม่ถูกกับใคร เราก็จะให้เกียรติเขานะอีหยังสิ
อ่า
ประมาณนี้
เออเออ
แบบ TikTok เต็มเลยแม่แล้วก็จะมี
อืม
อะไรนะนกสองหัวอะไรนะ
คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งนกสองหัว แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าบิวไม่น่าไปเกือกกลัวกับพวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็เลยมองว่า เฮ้ย
อืม
คือว่าจังสี่แหละนะ ฉันกับจิตโตกันแค่แบบว่าเขา แต่ว่ากับมากเขาไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบมันห้ามไม่ได้อะพี่มันเดี๋ยวเราไม่เคยเจอเราก็เคยอยากรู้
สิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือกลัวดราม่า
ใช่ฉันกลัวมาก
เธอพูดมาตลอดว่าเธอไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าอยู่ในโซเชียลเพราะเธอกลัวดราม่า
ใช่ใช่
อืม
ปัจจุบันเธอเลยพออ่ะครั้ง
อืม อืม
ใหญ่ๆในหลังในชีวิต
ฉันกับพ่อกับกันเออกันซื้อสำหรับฉันก็คือว่าแบบนั้น
ดราม่าใครไม่ดราม่าบอก
อืม
เออ
<laughs> ทีเนี้ย
ซึ่งฉันก็แบบว่าฉันรู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดอีกอย่างหนึ่งที่แบบโพสต์ลงไปตรงนั้น
อืม
แล้วเขาก็ไปว่าให้ FC บิ๊กไงแบบว่า FC ฝั่งนี้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ย ฉันก็เลยโอ้สูกูโพสต์อีกกูผิดอีกที
เออมันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยบัดนี้เราก็
ใช่
เออ
เลยรู้สึกว่าคนอื่นเขาจะ
ใช่ไม่
เออแล้วบิ๊กจะรู้สึก
เดือดร้อนเพราะเราไหมอะไร
เออบิ๊กมันสิเป็นอย่างวะเฮ้ยไอออฟ
อ่ะ
ส่วนมากคนที่มีอย่างนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่ FC ตัวยงของเราจริงๆมันจะเป็น FC จอนแบบ
บอก
มาด่าจอนคือ
มี FC จอน
ว่าผ่านไปมาคือเขาไม่ได้แบบ
ลึกซึ้ง
ไม่ได้มองว่าอุ้ยถ้าเกิดเมนนี้แล้วมันจะมีปัญหาเราสิ
ฉันก็เลยแบบว่าอยากแบบว่าเออใส่พื้นที่ตรงนี้อ่ะหรือว่าพ่อเป็นน้องอยากแบบว่าขอโทษ FC พยายามฟินแลนด์ถามสมมติว่ามือเนี่ยฉันโพสต์ไปแบบว่าเออบางคนกับ ทำให้แบบว่า ไปว่าให้ FC พวกครูคือคนที่ดีเขาก็มีคนที่เขาเชียร์เราก็มีนะ FC พวกอยู่บ้านเชียร์ฉันเยอะมากเลยนะเชียร์
อืม
ก็มี
ฉันก็เยอะแบบรักฉันก็เยอะอย่างเงี้ยฉันก็เลยว่าเออเธอฉันโพสต์แบบนี้ไปสู่เขาก็ไปด่าว่า FC พยาบาลมักเป็นจังซี่ล่ะมักไปด่าฟังนั่นฟังนี่เฮ้ยกูเฮ็ดได้หยังไปอีกวะเนี่ย
อืม
กูก็เลยแบบนี้กูก็ขึ้นได้บาทนี่
เออ
เอออุ้ยโลกไปโคตรกดได้ปึ๊ดตุ๊ดตุ๊ดว้ายกลัวทั้งบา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 เนาะ
อืม
ว้ายกลัว ผิดอีกบ่นี่กูกลัว
ใช่ฉันอะไม่ตื่นเต้นเพราะฉันอะมันเป็นมันคนเป็นแบบรูปแบบถูกต้องแต่จริงๆแล้วอันนี้เราแยกแยะได้ชัดเจนอยู่ส่วนมากว่าเพื่อนเราถ้าเพื่อนเราแบบ
อืม
เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่สักแต่คือส่วนตัวใครเขาไปทะเลาะกับใครพี่น้องมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนเนาะแต่ณวันเนี้ยใครจะไปหาใครมันเป็นเรื่องสิทธิของแต่ละคนจริงๆแต่ส่วนตัวเราสองคนไม่ได้มีปัญหากันแล้วเรา
บ่มีเด้อบ่มี
ใช่ไปเขาเรียกว่าไปกินมวนน้ำกันมาหลายเทื่อแล้วจนเกินคำว่า คือถ้ากูมาถือกับไผ่มึงห่ามไปอยู่น้ำมันแต่ผมไม่มีเพราะผมไม่ได้ผิดกับใครไงไม่ได้ผิดพลาดน้ำไผ่ไงพี่น้องแล้วใครไม่ได้ไปผิดพลาดไปสร้างกันเนี่ยมาตรงแบบโอ้ยมึงอย่าไปใกล้เนนี่ถ้าอย่างนั้นคือคุณก็จะใช้ชีวิตยาก
อืม
มันจะเป็นคนที่ไม่เติบโตเป็นคนที่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นแล้วบิวจิตจะไปอยู่กับใครก็ช่างมันเป็นสิทธิ์ของบิวจิตแต่ที่สำคัญบิวจิตยังเป็นมิตรภาพที่เป็นมิตรที่ดีต่อผู้ใหญ่ฟินแลนด์อยู่แค่นั้นจบยังไปมาหาสู่กัน support กันแค่นั้นจบ
อืม
ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว
แล้วก็เชื่อว่าบิวจิตก็มีมิตรภาพดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วย
แมน
อืมแม่ม
แม่นบละ มองว่าแม่นบละ
บิวจิตผิดกันครับ
ต้องการแก้นั่น
บิวจิตผิดกับหมอลำอีกคนนึงสมมติ
เออ
ข่อยก็ต้องสร้างน้ำอยู่จิตติไม่มีทาง เพราะว่า
ก็เรื่องของเขา
มันเรื่องของสองเขาสองคนที่เขาจะบึ้มปั้มกันก็เรื่องของเขา อันนี้เข้าใจนะมุมมองเขาบอกแต่รังเครียดอย่างแต่ว่ากับ คันดามาเขาเอาแกใส่ไข่บ่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร จะบอกออกตัวว่าอุ้ย FC เพื่อนแม่จะไปหาด่านะมันก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เรื่องของเราถูกไหมเพราะว่าส่วน
อืม
FC ส่วนมากของเพื่อนพี่เรียนเนี่ยปกติหมด แต่มันก็จะมีตามภาษาโซเชียลอะอย่างที่บอกว่านี่คือโซเชียลจริงๆ
อืม
โซเชียลมันโหดร้ายกว่าชีวิตจริง
เราจะพูดอะไรเราจะพูดอะไรก็ได้
ไม่ใช่ ว่า แต่ก่อนคือชีวิตจริงมันโหดร้ายนะเธอโตมาเธอจะรู้ไม่จ้านี่แหละของจริงคือโหดร้ายกว่าอยู่ในชีวิตจริง ชีวิตจริงเขายังบอกกันได้บอแต่โซเชียลไม่
เฮายังชีวิตจริงเฮายังจักเนาะว่าไผยางมาด่าเฮาแต่ว่านี่เฮาบ่จักได้ที่ผู้ใดมาด่าเฮา
ใช่ ใช่ ไม่รู้ว่าเราอย่าไป อะไรกับโซเชียลมาก เรารู้แค่ว่าเราสองคนไม่ทะเลาะกันแค่นั้นจบ
เออนั่นล่ะฉันก็เลยว่าเออฉันบ่ได้เป็นหยังเด้อ
ใช่ แต่เขาจะอ่อนไหวนิดนึงเพราะเขาจะไม่เคยเจอ